มาใหม่ๆเยอะ
เมื่อเช้านี่เหรอค่ะ
เช้า
อืม ยายเอาเท่าไหร่
เอาโลหนึ่ง
ของไม่ร้อยเนี่ยรถหนึ่งต่างรถ
คือทางโลหนึ่ง
ไปเขาตัวค้ำลูกค้าวะ
ยังละโล
ตับเหลือวะ
ออกมาเนี่ยนี่เหลือเยอะ
เป็นอย่างจะมาเขาแต่ เคยลำยองแต่ว่า
ตับกับไส้เหลือไหมไส้เหลือไหม
ไส้หมดจ้า
ไส้หมด
อืมเหลือแต่ไส้ใหญ่เอาไหม ไส้ใหญ่อ่ะ
อย่างนี้ก็ปลอด
ปอดหมดแล้วเหลือแต่ไส้ใหญ่
เออ คือเห็ดยังกินใส่ส่วนมาก
เอาจากไม้ก่อนเอาจากไม้เนาะ
ไปไง เอาตับเนาะ
ครับก็ได้ครับ มาเห็ดใส่หลายครับ
เอาเท่าไหร่
เล็กร้อยนึงเลยครับ ตับ ร้อยหนึ่งเนื้อ
ตับร้อยหนึ่ง
ครับเนื้อร้อยหนึ่งตับร้อยหนึ่งเป็นสองร้อยครับ
ลูกมันเห็นไหม
ตับ
เอาไปสองร้อยเนาะ
เนี่ยพวก
ตับหนึ่งร้อยเนื้อหนึ่งร้อยครับ
แล้วต่อไปไหนใจเย็น
เฮ้ยจอดเจ้าบานเนี่ย
จัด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 
จอดเจ้าบานเนี่ย หัวมะเฝ้าดอก ตกกระเดียวของฝน
หมดสลาเนี่ย
ตับหวาน
หัวมันเป็นบวกบวมดอก
มันจะตกไปใส่ไงมันตกอยู่ดิ
หวานจับหวาน
ตับใหม่ๆสดๆรส แม่ไง
โตแก่บ่ฝนมื้อนี่
ไม้กินไปแล้วมันแงะ
มันไปพุ่นดอก
ครับเออ
ไปพุ่น ไปพุ่นไปพุ่น
เอาคุ้มไว้เนี่ยหงาเด้อ
อืมสมพอดีของเจ้าของถุง
เออเขาพอดีใส่ถุงเลยแล้ว
อันนี้ยัดอยู่
เออ
อยู่ในถุงนะ
เอา
ลบไปให้แบบเจ้าบานนี้เดี๋ยวไป
โปกไว้
จ้าหนึ่งสองสามเนาะ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าตก แล้วก็ใจด้วย
เอาครับได้เนื้อแล้วไปครับ ล้มมาคักเลยครับมึง โตครับ เอ๊ะ ครับพี่น้อง ตอนเย็นมากกับตกคำตกแรงมาแล้วครับ พาพี่น้องทำอาหารการกินครับ วันนี้ได้หมูมาครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะมาลวกหมูกินครับ เดี๋ยวขอหั่นก่อนครับ พี่น้อง ตับหมูครับ ว่า ตับหมูครับ มาลวก กินน้ำแรงครับนี่ครับ หั่น ลวกกินเลยครับ อันนี้ตับ ร้อยกว่าบาทเลยครับนี่ตับนี่ เราจะกิน ซอย ซอยแล้วก็จะไปลวกนะครับ เดี๋ยวขอ หั่นกัน นี่ครับ หั่น อันนี้ กินสดก็ได้อยู่ครับแต่ว่า ช่วงนี้ ถ้ากินตับดิบนี่ขอให้เป็นตับงัวครับถ้าเชฟพี่น้องอยากกินน้ำครับ มันสายโหดเกินไปครับ ชอบดูกับคนนี้นะครับคอยจัดไปเรื่อยขอมาครับ ส่วนอบไก่อบหยังก็จะเฮ็ดให้อยู่แล้วครับ อบไก่ไอ้ อบฟางครับ ต้มปลาไหลผัดเผ็ดกบ ครับ อย่างที่ครับพอกินได้ก็กินครับ ส่วนจุตับหมานี่คือกินบ่ได้หรอกครับเพราะว่า ไอ้เพิ่น ไอ้บ่ให้ฆ่าเดี๋ยวมันนี่ผิดพรบคุ้มครองสัตว์นะครับ แต่ผมกินอยู่แต่ว่าบ่ออกอากาศนะครับ อืม นี่ครับตับ ตับนี่ก็หลายละ นี่ครับ นี่ครับ จะไปลวกครับ เดี๋ยวมากินกันครับ เดี๋ยวลวกอย่างนี้บ้าวโรซาไปไปรายการลวกหมูหันไปบ้าวโรซา ฮะ
ฮ้อนฮ้อน
อ่าคือนะครับบ้าวโรซากำลังไปลวกครับ นี่ครับน้ำแดงน้ำแดงครับ หัวกันนี่แหละครับ ห่อนไปไม่ต้องห่อนไปเลย อืม เอาอีกหน่อยหนึ่ง เอาลวกแล้วมากินเหมือนกันครับเดี๋ยวถามว่าเอาสากเดี๋ยวมาปิดแล้วครับโอเคครับ มาแล้วครับ นี่ ของแท้จากโรงงานครับ มาครับพี่น้อง กินน้ำกัน นี่ครับเจ้าครับเรียบร้อยครับ มาครับโอ้ ผมได้แก้วได้อืมลงตัวแล้ว สวัสดีครับ
กล่าวสวัสดีครับพอแค้นแฟนมาล้ำมาพอกัน มา
ครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับ ผู้ช่อง ดีในบ้านยามแลงยามค่ำครับวันนี้ไม่ได้พอกับพี่น้องหลายมือครับนะทักทายครับ นะครับวันนี้ก็บ่มีหยังครับไม่ได้ออกทงออกทาก็มาซื้อกับแกล้มมากินกันครับกินแบบว่าลวกซอยตับลวกครับปะบอกหลายคำเลยเอาพระซา เป็นพี่น้องกินเนี่ย
มาเลยครับมาเลยเดี๋ยวกวกมาเลยผมจะเอาผมจะไปแบกมาผมจะได้
อ่าครับนี่แซ่บแซ่บครับ
ไม่แบกมาแล้วแบกพอกันพอกันโอ้ยน้อยๆเกี่ยมแน่หรอครับพ่อเกี่ยมแน่หรอ เมาแล้วว่าไหนเนาะจำอะไรมาเนาะ
อืมครับ ตับ ตอนนี้ไง ลวก กินกับผักก็ดี อืมผมเนาะ อืม น้ำนี่เขากินกัน นะครับ แซ่บๆเหมือนกันครับ คำคำยำแดง
สายสารคำว่าคำว่าสวยมันคำว่าสวย แปลเป็นคำว่าสวย น้ำเงาดิ สวย
ส่วนย้อยเป็ด ก็ไปกุ้งสดเนี่ย รอจะขูดแล้วครับ เดี๋ยวจี นะฮะกุ้งสดสดไต้ม้วนม้วนม้วนมากินอยู่ครับ บ้านมีอยู่แหละครับ อืม แซ่บ ดูดิล่ะ ครับเอาเดี๋ยวผักน้ำสุ่มๆครับ ค่อยเสียบอือฮึ หยิบน้ำเสียมครับ นี่ตับลวกตอนนี้ไง อืม ตับหมูครับ พี่น้องหลายคนบอกว่าว่าอยากกินตับหมูหยิบเอาไว้ลวกครับ ลวก กิน อืมนี่ผักกวางพุ่นบ่ซาเรา แข็งแรงครับตัวมัน
ว่ามันสั่งซ้ำแขนผมแล้ว เรา ว่าเลยมันว่าเลย
อ่าบ่ได้บอกครับเออบ่ได้บอกว่าได้ม่วนบ่ซาบ่ครับ
ว่าตัวเขามันเนาะ
บ่ได้ตัวก็บ่ม่วนครับ
เดี๋ยวไปห้ามหาแมงกินนู้น ไปพอจีจีเลย กินให้เบิดเลย
มีนู้นอยู่ทงมีอยู่นะครับเดี๋ยว มือสองมืออาจจะพาออกไป เบิ่งอ่าบรรยากาศยามยามแลงครับจะไปกับบ่าวซานะครับไปบุโยบากาไปหรอกครับ
เสืออะไรครับท่าน
อืม
เราใส่เสื้อเสื้อพอมา
เออ
ไฟยาสูบต่ำมาได้แล้วนะครับ
งูเหลี่ยมหลายครับ
เสือ
จากในบ่าวซาก่อน
ตลอด
ครับ กระโดดเป็นบางช่วงบางตอนนะครับ อันนี้บ่ให้พี่น้องเห็นนะครับเด้ออืมเราซาเราก็อยู่ไว้ทั้งคนละ
ค่อยๆโยนมาแล้วโยนมาแล้ว เดี๋ยวมันต้นมันต้นนั่นแหละ
อืมเอา
ยังว่าสิไปใส่ กระตุ้นไม่ดอกสิไป ดูกินแหละครับเนี่ย แบบพยอพยอแน่นะเคยดีถ้าเป็นว่าแต่ว่าครับ เป็นว่าแต่ว่าครับ
อืม เอา เดี๋ยวจับเลย เอาเอาเอาตับ สองสามคำ
โอ้ย
อืม อืม
ค่อยๆเนี่ยมือผมสั่นครับค่อยๆมาเนี่ย มันต้องได้อยู่
นี่ครับผัก ผักกาดขาวครับผมกิน เบื้องเดียวนี่ แซ่บ มันกรอบดี ครับปลูกเองสุดยอดเลยครับเด้อ อืม อืม นะครับพี่น้องโอ้ เดี๋ยวสิว่าบ่แดงบ่หยังพี่น้องบ่ถือใจเดี๋ยว ก็ บ่ชิมหรอกครับจูเนี่ย ถามว่าเอา อ่าให้ถือใจพี่น้องสายสุกกันนะครับ อืม สายหยิบจัดแท้ครับ <laughs> เริ่มตีเลยบ้างรสชาติครับ มาส้มเลือดเลยครับ อืม ร้อยเลือดสด ไปเลย เอาอย่าง
เหมือนนมสีดำแดงเลยเสีย
อืม อำ <laughs> เดี๋ยว กุ้งหัวใจใจอยู่นี่สิกินเด้ กับเจ้าซีฟู้ด เจ้าฟัง เดี๋ยว ได้แท้เลยครับเดี๋ยวเราใส่ใช้ทางครับ อืม ลวกมันก็แซ่บไปอีกแบบนึงเนาะ อืม แซ่บไปอีกแบบนึง นี่ครับนี่เป็นเนื้อครับ ว่าจะลาบหมูเหรอ เดี๋ยว
ได้ หมด
เอาละครับ
ถามจีมาเนาะ
อันนี้ก็ได้เวลาพักควรแล้วที่อำลาพระจากพี่น้องไปก่อนครับนี่ก็ผมก็สากินแซ่บๆครับสำหรับมื้อนี้ก็
ช่วงนั้น
ผมลาไปแล้วครับพอไก่มันกระตากเอ้ยว่ามันเข่าเสียงมากก็เลย ลาพี่น้องไปก่อนครับบ่มี
ช่วงนั้นก็ไปทุกท่านพันหูนะครับช่วงช่วงนี้หายตัวได้แล้วครับเด้อเฮ้ยค่อยแล่นดอก ไม่เห็นดอก
มีแนวกัดไก่ครับเดี๋ยวเบิ้งไก่ครับอ้าวครับเอาครับนี่สวัสดีครับนะครับ
กราบสวัสดีแบบงานครับผม
อ่าเอ ออ่าอีกทีเอาสายก็เลยครับ เอาครับพักกันไปครับดีกว่าสั่งกันครับ